เอาช่วยต้อนรับหน่อยเดี๋ยวใกล้ๆจะถึงแล้วนะฮะ 1,769 ชุดนะครับ ผู้ที่มีผลกระทบนะฮะ เชิญนะ ท่านรองปลัดช่วยต้อนรับเจ้าหน้าที่หน่อย หัวหน้า แก้วนะครับ หมู่ 6ด้านนี้นะครับหมู่ 10ด้านโน้นฮะ
คณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับและหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ได้ลงมาดูแลท่านกันมาตลอดรวมทั้งล่าสุดเนี่ยที่เราต้อง ดูแลในเรื่องของการช่วยเหลือการเยียวยานะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ท่าน นายกก็ได้กล่าวไปแล้วนะฮะ
การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และพี่น้องผู้ประสบภัยทุกท่านนะฮะปลัดจังหวัดนนทบุรีผู้แทนสภากาชาดไทยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีคณะเหล่ากาชาด
สภากาชาดไทยท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนายกปรีดาได้ กล่าวรายงานนะครับให้กับผู้แทนนะครับของทางจังหวัดซึ่งวันนี้นะฮะก็เลยมอบให้กับปลัดจังหวัดและก็ท่านรองนายกเหล่ากาชาดรวมทั้งทีมงานนะครับได้มาพบกับ
ไทยและก็กิ่งกาชาดอำเภอชุดแรกถ่ายรูปก่อนนะคะ เก็บทุกมุมนะคะเก็บทุกมุมเก็บทุกรูปวันนี้ธารน้ำใจหลั่งไหลมาแล้วชุดธารน้ำใจนี้จะขอเสียสละถุงยังชีพที่ตัวเองได้ให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะ
โอ้ย
ตอนนี้ท่านปลัดจังหวัดแจ้งว่าดำเนินการมอบได้เลยค่ะโอเคพอ
น้ำอยู่ไหน
เจ้าหน้าที่ผู้ชายประกบเลยค่ะประกบสภากาชาด10 ท่านค่ะส่วน
การเหมาอะไรต่างๆ
อยู่ที่ท่านบริหาร หรือจะทำแบบนี้เอาแค่นั้นก่อนเก็บทุกแก้วเก็บทุกมุม
ช่วยเก็บทุกมุมด้วยเดี๋ยวสับสนช่วยเก็บด้วยนะ
เพื่อ
เดี๋ยวรู้ว่าตรงนี้ไหน เอายาพาท่านปลัดจังหวัดลงพื้นที่หน่อย
หลังช้าๆเจ้าหน้าที่เพิ่มได้เลยค่ะ10ท่านได้เลย
เดี๋ยวรอบสองว่าทางการเรื่องกันนะ400 คนที่เรื่องรอบสอง เดี๋ยวนายก
โอเค เจ้าหน้าที่ฝั่งนี้บริหารจัดการของตรงนี้ได้เลยนะคะ
ไม่ไหวไม่ไหวหิ้วเลย ไม่ไหวเปล่าหิ้วเลย
สลับแถวยังไง สลับแถวยังไงโอเค ตรงนี้เราคอยดูตรงนี้ด้วย
ไปหิ้วให้
ขอบคุณทีมงานนะทีมงานของเราที่
ได้หรือไม่
ของในสูงประมาณ21นะ
อยู่ที่เจ้าหน้าที่นะคะตามแล้วรับรองว่าจะแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ฝากเจ้าหน้าที่ที่เก็บเก้าอี้นะคะมีเก้าอี้วัดด้วยนะเก้าอี้วัดกับเก้าอี้อบต.
อยู่กับประชาชนส่วนใหญ่ เป็นงาน
บริหารจัดการในการแจกถุงนะคะจะได้ไวนะคะ ฝากในเรื่องของเก้าอี้วัดกับเก้าอี้อบตด้วยนะคะ
เดี๋ยวนายกเซ็นให้เอง นายกในข้อกฎหมายนายกเป็นคนเซ็นสุดท้ายนะ
ค่ะแม่ๆนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งมาถึงนะคะมีเจ้าหน้าที่เช็คคูปองอยู่ทางด้านหน้าท่านต่อแถวหลังได้เลยเอางานไปถึงทางด้านที่นะคะ ชุดใหม่มาแล้วใช่ไหมคะรอการเก้าอี้ชุดใหม่ใช่ไหมคะ ชุดใหม่ใช่ไหมคะ ค่ะ ตรงกลางคือคนที่มาใหม่ใช่ไหมคะ ตรงกลางคือคนที่มาใหม่ เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งคะตรงกลางคือคนที่มาใหม่นะ
เดี๋ยวคุ้มครองนะครับขอบคุณนะครับ
สีดาเข้าไปดิ
เลขาอย่าลืมประสานทีมสี่กุมารด้วยนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะลงไปดูพื้นที่หมู่ 7ที่มีปัญหาทำทางเท้ากัน นายกมายืนยันนะ3 เดือนอยู่ในน้ำหมดนะครับงบประมาณ ไม้ทรายกระสอบ นะ ไม้กระทำเตรียมพร้อม
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณตรงกลางดูข้างในนะคะตรงกลางดูข้างในรอสองแถวเสร็จก่อนแถวนี้ใกล้เสร็จแล้ว แถวนี้ยังเยอะฝากด้วยฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเจ้าหน้าที่ป้องกันท่านใดที่ไม่มีภารกิจนะคะเรียนเชิญเดินลงเลยเนื่องจากว่าเราต้องวางเก้าอี้และถุงยังชีพตอนนี้น้องๆผู้หญิงเยอะอยู่นะคะเนื่องจากว่าผู้หญิงแรงไม่พอ ค่ะ ชุดนี้นะคะชุดนี้ยกเลย แถวนี้ตัดก่อนหัวหน้าได้ค่ะพอก่อนนะแถวยาว
อันนี้ของสภากาชาดไทยนะ ของในหลวงนะในพระบรมราชูปถัมภ์1,769 ชุดนะครับ ได้มา3-4 ชุดนะฮะชุดแรก ของทูลกระหม่อม5,500 ชุดองค์การบริหาร 1,000 ชุดนะครับ ชุดสองอบตแจกไปแล้ว 3,100 ชุดนะครับ
ดูถุงให้ผู้ชาย ต้นให้ผู้ชายหนูมันหนัก บางปุ้ย ค่ะเดี๋ยวพี่จอยส่งบางปุ้ยไปช่วย ฝั่งนี้ขาดแรงงานผู้ชาย ฝั่งนี้ขาดแรงงานผู้ชายฝั่งนู้นผู้ชายเยอะใช่ไหมคะ
ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะฮะ จากนายกปรีดาชื่อผู้ดีนะครับ